สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมพระร่วงฮะเป็นพระกรุ อันนี้จะเป็นพระร่วงกรุคูบัวครับ ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับองค์นี้ เนี่ยฮะ พระร่วงกรุคูบัวครับ ตะกั่วสนิมแดงครับเนี่ยท่านชมฮะ เนี่ยกรุคูบัวครับ เจ้าของก็บอกกรุคูบัวอำเภอบางปลาม้าครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ชมเนื้อที่ขยายขยายกันหน่อยนี่ครับ เนี่ยฮะ นี่พระร่วงครับ สนิมแดงฮะนี่ตะกั่วสนิมแดง เนี่ย เนี่ยครับ กรุคูบัวครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย ดูเม็ด เนี่ยครับ อันนี้รับประกันครับ เปิดไม่แพงครับหลักพันเอง เนี่ยฮะ นี่รับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พระร่วงกรุคูบัวครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ